ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel อาจุ๊บป้าอย่างครับวันนี้ จุ๊บประนิดค่ะ เฮ้ย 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 Me mennään ulkona นี่ก็ นี่ก็ me mennään ulkona นี่ก็เฮ้ยเฮ้ย Kuuntele mitä iskä kerro sulle. Hei hei sano moi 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 สวัสดีค่ะ กุ๊กกูดูกุ๊กไก่ จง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 อะจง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 เอออย่าจกตา
ไป
แม่สบายแล้ว
สวัสดีค่ะทุจ้า ไปลูกไป
ยูมายูมา
ไปเลยลูกพี่
ไปเดินเล่นพี่น้องชมบรรยากาศ
เต้
ชมบรรยากาศตรงที่เราจะสร้าง หอพัก แสงทองฟินแลนด์ยกหน้าขึ้นเออ ยกล้อหน้าขึ้นไม่ได้เฮงขนาดหรือว่าถอยหลังเอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปค่ะ จะเลี้ยวขวานะคะ ไปมองเขาถมไหมวะเธอ ถมแล้วบ่เนี่ยเจ้านี่ถมแล้วบ่ ระวังรถนะ
ผมอยู่ไหน
ตัวนี้ไหม เตะไปก่อนไปไปไปก่อนไปเร็วๆ มาถ้าอยู่เป็นบ่
ยกไป
เว้ยกูควรจะมองอยู่เนี่ยนะเว้ย เออ
จะลงแบบโอเค
แม่บังคับตัวนี้ที่บะ
มามาถือมาถือให้
เออเนี่ย ทึ่งไปแต่เตะบางนี่ไปบังคับเอาไปอยู่ก่อน
<laughs>
อืม
ไปบูดให้ลูก
เรามันสายบู๊อยู่แล้วอ่ะ เรามันสายบู๊อยู่แล้วค่ะ บึ้น บึ้นบึ้น
อ่ะบรุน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 
แล้วเอื้อไปก่อนสิแม่ วางภาพอยู่นะ
นี่เลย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 
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอเธอ
เออ ทำออกหมดแล้วเรียบร้อย
ใส่เสื้อหนาหันหน้าข้างบนบ่
ใช่ ว้า
โอ้ขนาดขนาดแบ่งไปทุ่มหน่อย
ย
ขนาดแบ่งไปทุ่มหน่อยไม่ยังไงนะ
แค่ยังนะ ล่างถ้วย
เว้ยห่ามึงกูตื่นงู
โอ้ย งูอีหลี
งูอีหลี
บุยมีการใส่กันล่างถ้วย
อันนี้ก็ไปให้อันนี้ก็ไปล่างให้เขาคักเนาะ นะพี่น้องเบิ่งแน่ ล่างตัวให้น้องเคสสุดฤทธิ์สุดเดช ปัญหาบ้านห้องบ่ล่างจักถ้วยบอกให้ล่างแน่กับบ่ล่าง บอกเลยได้อพี่น้อง
ยกมาบัดนี้
มันโย
หัวกระทุบ
อยู่ในเขตไปเขตมันนะ
อ่ะก็คนละส่วนแต่ว่าตรงนั้นก็สิได้
อู้เขาปรับเขาปรับโคตรนาโมเดลกันแล้วนี่
แต่ว่าตรงนั้นเลือกบ่ได้น่ะตรงนั้นน่ะเราเลือกบ่ได้เด้อเลื่อนน่ะ
พ่อถือให้มา อู้ คนสวยนี่คะ คนสวยนี่คะ เอาบรรยากาศเริ่มดีนะนี่พอปรับปุ๊บเนี่ยดีแล้วนะเนี่ย
ดีเลยอ่ะ
เห็นไหม
เออเลือดเลยอ่ะ
เห็นไหมคะ มุมหอพักและรีสอร์ทของเราโฮมสเตย์ของเราพี่น้อง เปลี่ยนไม่ลายดีบอ เพีย อืม ข้างๆนี่ก็ซื้อแล้วเท่าใดก็ไล่ครึ่ง ไร่ครึ่ง ซื้อแล้วแต่ยังไม่ไปโอน
ถามเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ทันว่างอันบ่นานนานว่างหลายสิถมเอาเบิดเด้อแถวนี้ซั่นดอกแล้วล่ะหัวขวน นี่ไงพ่อ เขาเจ้าอัดเฟียงไปไว้ท่าอันให้งัวเด้นี่
บ่อึดดอกเฟี้ยงโย
เฮาก็อันเฮาก็เซาเพิ่นซะเกินมาจัดปีใหม่เฮา
กล่าวไว้ที่ไหนนี่ ว่าบ่อึดดอก
นี่นี่หมอให้นี่เลยนี่
ปรับดินนะครับผมพร้อมแล้วสำหรับ โฮมสเตย์ของเราพี่น้อง โฮมสเตย์บ้านแสงทอง Finland โฮมสเตย์บ้านแสงทอง Finland เพื่อนนะ อันนี้บ้านเรียนบ้านนั่นปลาบ้านไปบ้านพุ่นบ่
เออแล้วคือบ่เห็นมันสุดอ่ะ
นั่นแล้วเราเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก มันก็กว้างไว้ยังแหละมองไง แล้วก็อันนี้ก็เดินเข้ามาแล้วก็เป็นสะพานใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
จริงๆมันต้องปรับตัวนี้อยู่ได้บ่
ปรับใหม่นะนี่
อืมมันต้องปรับใหม่บ่
ปรับใหม่แล้วก็คือต้องทำดินให้มันแน่นๆไม่งั้นมันจะทะลุทะลวง อันนั้นก็เป็น ออฟฟิศเสียงดนตรี แสงทอง Finland เล่นกันอยู่พี่น้อง
ย่างไปเบิ่ง
บอแล้วปรับพอหนักเอาปรับสุดนั้นสุดนั้นเจอพันเหลียวเลยนะ ด่างเขียวนี่ก็ว่ารถเพราะมันเบิดไปหน้านั่นละ ฉันนี่จะสั่งแล้วว่า เห็ด โครงการระยะยาวพี่น้อง เริ่มเฮ็ดแล้วเริ่มเฮ็ดแล้วมากะแลนน้ำคุณ คุณหิวคุณฮ่องเต้ กับคุณแพรวพราวคุณนาริตะ กับแปนดีไปยังแล้วพี่น้อง ปรับหอดพันเหลียว นี่ด่างเขียวนี่เราคือว่าเฮ็ดเราคือว่าปรับนี่
ฟอนแล้วฟอนแล้วลูกเธอฟอนแล้ว
เออเลิศตรงนี้เลิศ
จริงๆด่างเขียวก็เหลือหมดแล้วน่ะ แล้วก็นี่ ไม่ได้แปลนไปเลยไหม แล้วฝากไปงานต่อคือเลยเฮ็ดบ่อน เฮ็ดบ่ทันได้อันแล้วคัก
ทำโฮมสเตย์ให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมาเช่ามาพักผ่อน มีร้านกาแฟด้วยมีร้านขนมปังด้วยนะแบบเบาๆ สำหรับผู้ใดหิวน้ำก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ได้แต่เฮ็ดแต่ห้อง
หืม อันใด
ห้องสเตย์อีกอีกหลังหนึ่งสิบ่
สิหันหน้าเข้ากันบ่
อีกอีกเรือนหนึ่งบ่
หันหน้าเข้ากันมันจะคือบ่
แต่วิววิววิวหันก็สิบ่งามเลยเด้บัดนี้
หมายถึงหยัง
เฮ็ด เรียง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 กันแหม
ก็หันมานี่แล้วก็หันหน้าใส่กันบ่ มันจะเป็นไงหันหน้าใส่กันเวลาพักผ่อน
เป็นงอกแงกงอกแงก แต่ว่าเขาตีมามาผีเลยนะตียาวสิเลยจังซี่นะให้มันสุดให้มัน
สุดใส่นี่
นี่เป็นเดียวนี่ที่มันงอกไปจังซั่นแหมแง่งอแงกไปจังซั่นน่ะให้น่ะ
เออ
สุดให้น่ะบัดทีนี้เราสิให้เขาวัดตีไปยาวไปพุ่นเลยจังซี่แหม ไล่เครื่องน่ะ ไปเข้าไป หิวน้ำบ่ลูก
จับไป เฮ็ดไหนรู้จะกินได้เอาถ้าบ่หมุนออก
เอ้าฉันลืมเอาหัวจุกมาโอ๊ย เป็นบ้าคักอีหลีน่ะ <laughs>
<laughs> เฮ็ดบาปหนูเนาะลูก ทำบาปหนูลูก
ฟินไหมล่ะเธอ ยิ้ม ไปเข้าไป อะไรกัน พอเก็บกันอ่ะให้พอเก็บก่อนไปเดินไปก่อน
อีกสามสี่เดือนพี่น้องคงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างหมองนี้พี่น้อง เริ่มต้นเราจะทำห้าห้องก่อนนะพี่น้องนะ นี่แหละพี่น้องกลับมาอัปเดตให้พี่น้องป้องปายแล้วก็ภาพนาฬิตามายางเรียนชมวิวเอาบรรยากาศพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มปรับดินหลายอย่างแล้วพี่น้องเด้อก็สิทาเบื้องเนาะ เอฟ ซี ก็ถามาผู้มากก็อยากมาผู้เฮ็ดก็อยากเฮ็ดพี่น้องรอติดตามรอชมว่าแสงทองฟินแลนด์โฮมสเตย์แล้วก็ห้องพักสำหรับ อ่าทีมงานเราพี่น้องทั้งห้องกับซิมห้องบ่
อันไหน
ห้องพักทีมงานเท่าไหร่
สวยมาสิพ่อจริงอ่ะ
ตอนนี้บ่เรื่องเบื้องต้นแหม่สิ
เบื้องต้นสิบห้องก่อน
เบื้องต้นสิบห้องก่อน ทำชั้นเดียว
พอทีสองสั่นต้องใช้เวลาโดน
นาเซียนหอพักเหมือนพี่น้องนี่
ต้องใช้เวลาโดนสองสั่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ตรงนี้จะทำหอพักนะครับผมพักฟรีพักฟรีไม่ได้เสียเงินหรอก พักฟรีเด้อ หอพักฟรีสำหรับทีมงาน แต่ว่าค่าไฟค่าน้ำเสียเองเพราะเจ้าอยากติดแอร์ นี่ว่าเราวันนี้พี่น้องมันเสียหอพัก
แม่จะไปก้าวบ่
ทำหอพักตรงไหนนี่แหละตรงนี้แหละหอพักนะพี่น้อง กว้างเดินนี้เลย สุดนี่เลยอันนี้ก็จะถมถมไปสุดนู่นเลยพี่น้อง อืมเฮ็ดไปให้ทีมงานเพราะว่าในบ้านน่ะในบ้านน่ะคือจะบ่ให้มีห้องพัก คือในบ้านในรั้วบ้านจะไม่ให้มีห้องพักของทีมงานคือจะมีแต่ครอบครัวอยู่ในบ้านเพราะว่ามันจะเป็นสัดเป็นส่วนเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับผมก็จังแยกเป็นสัดเป็นส่วน เออในบ้านก็สิมองได้บ่ได้ใช้ก็คือสิเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็รื้อออกพี่น้องนะครับผมจะเป็นพื้นที่ครอบครัวคือถ้าเกิดทีมงานเราก็มาพักอยู่ข้างนอกเอาพี่น้องนะอืม โอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าพี่น้อง อี พี นี้เพิ่นนับเก้าอยู่
ไม่สามสิบห้าเมตร
ยังก่อ สามสิบห้าเมตร อันเนี้ย อุ้มไปอยู่อ่ะ
ว้ายงู
เบิงเบิง
พอแล้วบ่ อาจารย์สันซาวมาถึงแล้วนะคะ
น่ะเป็นหวัดซะบ่
นายจ๋ามาเล่นกับน้องจ้าน้องขี่ผ่านพอดี
อากาศใหม่บ่
น้องมาเล่นกับนาริตะกับวันนี้
อากาศบ่ล่ะ
อุ้ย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 
บ่
นี่แม่นี่แม่น้อยๆนี่แม่
เอ้าจอมก็มาอยู่นี่ลูก
อืม
จอมก็มาอยู่ทางนี้ <laughs> เออก็เท่แต่ว่า
เหี่ยวเลย อันนั้นอันนี้เมื่อก็มีอันสี่ขอเด้
ใจ
ข้างหนึงทางไหนบุ
นิ้วมือ
ทางไหนคือตาฮะ เออ
นิ้วมือมีสี่ข้อหม้องใด
นี่นี่นี่สี่สี่สี่ลัน นี่นี่ก้อยนั่นน่ะแพ้ว
มันก็ปกติแต่ว่า
ใส่
เออหักลัน
หันมันมีสี่
เอามีสี่ลัน
สี่ลัน เออ
โอ้
ก็แปลกแปลกหมู่
ฮะฮะฮะ
ขอมือก็ซ้ำหมู่เดียวหันมันมีสี่
เออน่ะเห็นไหมเห็นพี่ไหม
ก็น่ะ เห็นไหมไม่ร้องแล้วใช่ไหม
พี่ไหมพี่นาริตะ
เศร้าหายแล้วแม่นบ่
ไม่ร้องแล้วใช่ไหมคะฮะ
แก้มไหม
ฮะ เก็บไหมเก็บหยุดเหรอื
ป ด
ผู้หนึ่งก็เขาฝันไผผู้หนึ่งก็แหลวฝันไผคือกันเนาะเขา
อืม
อืม
บ่
เออ
โอ้ยเอื้อยคือบ่ยิ้มเอื้อยเหงาซะบ่ลูกฮะ
คุยกับน้องสิลูก
ฮะ
กำลังตกตื่นอยู่เลย
ทำไมไม่ยิ้มแฉ่งเลยลูก
คุยกับน้องสิ
โฟกัสไม่ยิ้มแฉ่งเลย